วันนี้เอายันม่า วาย เอ็ม สามห้าเจ็ด เอ ล้อโตกับล้อธรรมดา มารีวิวให้ เอฟ ซี ได้ดูกันนะครับ อ่าหลายท่านก็ถามว่าล้อโตกับล้อธรรมดาต่างกันตรงไหนมั่ง อ่ารวมๆมันต่างกันตรงไหนมั่ง ก็มาอัปเดตให้ดูกันนะครับ อ่าคนที่มองหาอยู่นะครับอ่า แล้วก็สนใจนะครับ ก็จะได้อุดหนุนเสี่ยอ้วนกันไปนะครับอ่ะล้อโตนะครับล้อโตนะครับอ่าสัดส่วนที่เสี่ยอ้วนมองด้วยตานะอ่าไม่เอาหลักวิชาการนะ <laughs> มองด้วยตานะครับ ส่วนที่แตกต่างจากอ่า วาย เอ็ม ล้ออ่าธรรมดานะครับอ่าตรงไหนนะครับ ก็จะมาเปรียบเทียบนะให้ดูนะครับ มันจะแตกต่างกันเห็นเห็นอยู่แค่ สาม จุดนะครับ สามจุดหนึ่ง ล้อหน้านะครับ เป็นกระทะล้อแบบปรับฐานนะ เป็นกระทะล้อแบบปรับปรับฐานนะครับ ส่วนล้อธรรมดาก็เป็นกระทะล้อที่ปรับฐานไม่ได้นะครับ อ่าส่วนล้อหลังก็โอเคครับ ขนาดต่างกัน อันนี้ก็เป็นล้อธรรมดาขอบยี่สิบหกนะ อ่าแล้วก็นี่เลยนะครับคำว่าล้อโตก็จะเป็นขอบอ่า ยี่สิบแปดนะครับใช่ไหมอ่ายี่สิบแปดแล้วนะครับ เป็นยี่สิบแปดเป็นล้อโตนะอ่ามีเวทถ่วงล้อหลังนะครับอ่ามีกระทะล้อแบบปรับฐานให้ด้วยนะครับ ก็ส่วนที่แตกต่างอันที่หนึ่งอันที่สองนะครับ อันที่สามอันสุดท้ายคือ อ่า ฝาไฮดรอลิกนะครับ ฝาไฮดรอลิกตัวล้อโตนะครับ จะเป็นฝาไฮดรอลิกแบบอ่า อ่ามีดับอ่าเขาเรียกว่า อ่ามี draft อัน control นะครับ มี draft control ใช่หรือเปล่า มีมีแบบว่าอ่า ฝาไฮดรอลิกใหญ่กว่าอ่ะง่ายๆ เรียกศัพท์ไม่ถูก <laughs> ฝาไฮดรอลิกใหญ่กว่านะครับอ่า ใหญ่กว่านะครับ ท้ายตรงเนี้ยอ่าอันนี้ก็จะเป็นฝาไฮดรอลิกทั่วไปของรถอ่ายันม่านะครับ ส่วนตัวรถโตนะครับ ก็จะเป็นฝาไฮดรอลิกที่มีอ่าปรับเข้าลึกเข้าตื้นนะครับอ่ามีตัว อ่า เขาเรียกว่า draft control ไหมหรือเรียกอะไร ก็ก็ตามศัพท์วิชาการเขานั่นแหละเสี่ยอ้วนจำไม่ได้เดี๋ยววันหน้าก็จำได้ <laughs> นี่ฮะฝาไฮเขาจะใหญ่กว่านะครับทำให้น้ำหนักตัว วาย เอ็ม สามห้าเจ็ด เอ นะครับ อ่าตัวล้อโตน้ำหนักเยอะกว่า พอประมาณนะครับอ่า ก็ไปเทียบเทียบกับประมาณอ่า ตระกูล เอ็ม ยู นะครับ ถ้าเป็นคูโบต้าก็ เอ็ม ยู ถ้าเป็นยันม่าด้วยกันก็จะเบากว่าโซลิดนะนะครับ จะเบากว่าโซลิดนะครับ แต่ เอฟ ซี ที่ชอบในตระกูล วาย เอ็ม นะครับ ก็ถามหาล้อโตกันนะครับอ่ะวันนี้เข้ามาหนึ่งคันนะครับ วันนี้เข้ามาหนึ่งคัน จะเปรียบเทียบแต่เปรียบเทียบกันอ่ามาลงชงเชง <laughs> เปรียบเทียบไม่ค่อยเป็นนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับอ่ะใครทำหาล้อโตอยู่นะครับ เสี่ยอ้วนขายอยู่ ห้าแสนห้าหมื่น บาท ห้าแสนห้าหมื่น บาทนะอ่า เอฟ ซี ดาวอยู่ที่ สามหมื่น บาทขึ้นไปนะครับอ่าดาวอยู่ที่ สามหมื่น บาทขึ้นไปนะครับ อ่ามีเยอะดาวเยอะนะครับอ่าส่วนล้อธรรมดานะครับอ่าคันนี้ขายอยู่ที่ สี่แสน เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวเสี่ยอ้วนดูให้ จำไม่ได้คือรถจริงๆแล้วรถของเสี่ยอ้วนก็มีขายหลายราคานะครับ สี่แสนแปดหมื่น บาทนะครับอ่ะยางสวยสี่เส้นนะครับอ่าจริงๆแล้วมันมีขายหลายราคานะอ่าอ่า วาย เอ็ม ของเสี่ยอ้วนมีตั้งแต่ สามแสนเจ็ดหมื่น ขึ้นไปนะครับอ่าบางคันก็อ่าราคาประมาณนี้นะครับอ่าใครมองหาอยู่นะครับใครมองหาอยู่ วาย เอ็ม สามห้าเจ็ด เอ นะครับสั่งเสี่ยอ้วนไว้ให้จัดหามาให้นะครับมีมาหนึ่งคันนะยางสวยสี่เส้นนะครับยางสวยสี่เส้น ไมล์อยู่ที่แปดร้อยชั่วโมงนะครับไมล์อยู่ที่แปดร้อยชั่วโมงนะครับอ่าอุดหนุนได้นะครับอุดหนุนได้จะทำการตรวจเช็คให้เก็บงานให้นะครับใส่ท่อไอเสียให้นะเก็บงานรวมๆให้นะครับ อ่า สั่งเสี่ยอ้วนไว้แล้วมาอุดหนุนได้เลยนะครับแปดร้อยชั่วโมงงานนะครับแล้วก็ วาย เอ็ม สามห้าเจ็ด เอ คันนี้อยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ชั่วโมงงานนะครับแล้วก็คันที่ชั่วโมงน้อยๆคันที่ชั่วโมงอ่าเยอะกว่านี้คันที่ชั่วโมงปานกลางเสี่ยอ้วนมีให้เลือกเยอะเลยจอดอยู่ด้านหลังนู่นนะจอดอยู่ตรงนู้นนะครับอ่าประมาณเกือบสามสิบคันนะครับ วาย เอ็ม นะอ่าทั้งมีทั้งห้าหนึ่ง ห้าเจ็ดนะครับอ่ะแล้วก็ถ้าลูกค้าสนใจรุ่นอื่นนะครับ Solid นะครับ Solid เสี่ยอ้วนมีทั้งสี่คันเลยนะมีห้าสิบแรงสองคันนะครับอ่ามีดาวเริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่น บาทแล้วก็ดาวเริ่มต้นที่ สามหมื่น บาทนะครับอ่าราคาก็ถือว่ามิตรภาพนะถูกกว่ารถใหม่เยอะอยู่มีด้านหน้ามีฝาหลังเหมือนกันอ่าแล้วก็ Solid เจ็ดสิบห้าแรงนะครับอ่าใครที่อยากได้รุ่นรุ่นเจ็ดสิบห้าแรงมีเงิน สามหมื่น มีเงิน สามหมื่น ออกรถได้นะครับมีเงิน สามหมื่น ออกรถได้นะครับอ่าก็มีชั่วโมงอ่า แปดร้อยมีชั่วโมง หนึ่งพันสี่ร้อย นะครับมีชั่วโมงแปดร้อยมีชั่วโมง หนึ่งพันสี่ร้อย นะอ่ามีเงิน สามหมื่น ออกรถได้นะครับอ่าหรือไม่ใครจะมองเป็นตัวอื่นที่มีเงินสดแต่ไม่อยากเป็นหนี้นะครับอ่าห้าสิบห้าแรงจอห์นเดียร์ สองแสนเก้าหมื่น อ่าหกหกหนึ่งศูนย์ฟอร์ดสองเพา สามแสนสามหมื่น นะครับอ่า หกหกหนึ่งศูนย์เพาเดียว หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท นะครับอ่าแมสซี่เฟอร์กูสันร้อยแรงนะครับแมสซี่เฟอร์กูสันร้อยแรง อ่า หกหมื่นสองพัน บาทอ่าหกแสนสองหมื่น บาท อ่าเจ็ดศูนย์สี่ศูนย์คันนี้ขายแล้วนะครับลูกค้าจองแล้วนะครับ อ่า เอ็ม ยู ห้าเจ็ด นะครับอ่าอันนี้ก็มีเงิน ห้าหมื่น ออกรถได้นะครับราคา หกแสนเก้าหมื่น นะ หกแสนเก้าหมื่น นะครับ อ่าแปดห้าสี่ศูนย์นะครับ อ่าขายแบบเงินสดนะเสียว่ามีสองคันนะครับแปดห้าสี่ศูนย์ขนาดแปดสิบห้าแรงมีสองคันนะอ่าหกแสนแปดหมื่นครับสำหรับคันนี้นะครับแล้วอีกหนึ่งคันนะครับอ่าเซลอ้วนมีราคาอยู่ที่ อ่าหกแสนสองหมื่นนะครับอ่าแปดสิบห้าแรงปีหกสิบเหมือนกันนะครับอ่า ก็อัปเดตให้ดูกันนะครับอ่าสินค้าช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าฝนนะเข้ามาเติมเรื่อยๆนะครับใครที่พร้อมช่วงนี้เป็นโอกาสทองโอกาสดีของ เอฟ ซี นะ ที่จะได้รถที่ราคาประหยัดลงนะครับ ต่อรองได้นะครับเป็นช่วงที่จัดโปรกันนะครับ ส่วนถ้าเป็นฤดูปกตินะครับ ก็จะเริ่มขยับขยับขึ้นนะครับใครมีความพร้อมช่วงนี้นะครับ เสี่ยอ้วนแนะนำซื้อได้นะครับเสี่ยอ้วนแนะนำซื้อได้นะครับไม่ต้องไปรออ่า อ่าตุอ่า ตุลาพฤศจิกามกราคือช่วงนั้นนะครับมันเลยช่วงหน้าฝนนะครับไปปลายหน้าฝนแล้วครับรถก็จะปรับราคาขึ้นเหมือนเดิมนะครับ เอฟ ซี พร้อมช่วงนี้มีความพร้อมช่วงนี้ซื้อได้นะครับถ้าไม่มีความพร้อม ไม่มีความอยากได้เราก็ดูเพื่อความสุขไปนะครับเราไม่ต้องซื้อ <laughs> ขออย่างเดียวครับ เอฟ ซี มาเปิดดูคลิปเสี่ยอ้วนบ่อยๆนะครับช่วยกดถูกใจนะครับช่วยเป็นกำลังใจให้นะครับมีอะไรก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ อาอาจจะมีรถที่ถูกมั่งแพงมั่งคละกันไปนะครับถ้าอยากได้คันไหนให้ถามก่อนนะครับรถมีให้เลือกเยอะจริงๆนะครับมีให้เลือกเยอะจริงๆนี่ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะจอดอยู่ตรงนี้เยอะเลยนะครับมีราคาถูกสุดอยู่ที่ สามแสนหกหมื่น บาทนะครับยันยางใหม่สี่เส้นด้วยนะครับใครมองหาอยู่ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ถูกสุดอยู่ที่ สามแสนหกหมื่น นะยางใหม่สี่เส้นนะครับไม่ใช่ตัว เอส พี นะตัว เอส พี มีราคาถูกสุดอยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่น นะครับสภาพดีนะ จริงๆแล้วรถมันมีทุกราคานะครับ แต่เสี่ยอ้วนน่ะไม่ได้คัดเอาราคาที่ต่ำสุดมานะครับมันมีอ่าถ้า เอฟ ซี ดูหลายๆช่องนะครับบางช่องเขาก็ขายถูกมากๆนะครับแต่ถ้าถูกมากๆก็ต้องอิงอิงสภาพด้วยนะครับเสี่ยอ้วนก็จะมีสภาพกลางๆถึงดีนะครับเพราะรถเสี่ยอ้วนจะเป็นรถที่ต้องรับประกันให้ลูกค้าให้ เอฟ ซี ด้วยนะครับ ไม่ได้ขายรถตามสภาพนะ เช็คให้รับประกันให้เก็บงานรวมๆให้นะครับแล้วก็ กลุ่มยันม่านะครับเหมือนเดิมนะครับ จัดโปรครับเริ่มต้นที่ฟรีดาวนะ สำหรับ วาย เอ็ม นะครับอ่า วาย เอ็ม นะครับ วาย เอ็ม ทุกคันเลยนะครับอ่าเริ่มต้นที่ฟรีดาวนะครับแล้วก็มีดาวอ่าสองหมื่น สามหมื่นอ่าห้าหมื่นอ่ามาเลือกเอานะครับ อ่า อี เอฟ ห้าหนึ่งสี่ ก็เหมือนกันอ่าเออโทษทีนะครับ อี เอฟ ห้าหนึ่งสี่ ขายแบบเงินสดนะแต่ราคาเขาได้พิเศษมากๆ สองแสน อ่าเก้าหมื่นห้าพัน บาท อ่ารถบุ้งกี่นะครับสภาพดีนะครับมี เอฟ ซี ถามมาเมื่อวานนี้รถบุ้งกี่สภาพดีนะให้เสี่ยอ้วนรีวิวให้หน่อยก็ อ่ะสภาพดีครับอ่า หนึ่งพัน ชั่วโมงนะครับอ่ามีบุ้งกี่หน้านะครับอ่าอย่างเดียวนะครับเป็นรุ่น เอส พี นะครับอ่าสนใจก็ดาวที่ ห้าหมื่น นะครับสนใจดาว ห้าหมื่น ราคาอยู่ สี่แสนห้าหมื่น นะดาวที่ ห้าหมื่น ผ่อนกันได้ อ่าหกปีนะครับอ่าสนใจก็เข้ามาอุดหนุนนะครับอ่าอาจจะรีวิวผ่านๆนะครับแต่ว่าถ้าจะให้ส่งรูปให้ทางไลน์นะครับก็แจ้งเข้ามาทางไลน์นะไลน์เสี่ยอ้วนก็อ่า ใช้เบอร์นี้แหละเป็นเบอร์ไลน์นะครับเบอร์ที่ลูกค้าติดต่อเข้ามานี่แหละ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ หก สี่ สี่ สาม ศูนย์ นี่นะครับเป็นเบอร์ไลน์นะครับ อ่ ใครอยากได้รถรุ่นไหนนะครับวิดีโอคอลดูรถนะครับหรือไม่ก็ถ้าไม่ไกลมากครับแนะนำให้ขับรถมาดูนะครับบางทีอาจจะอยากได้รุ่นนี้นะครับมาเห็นคันจริง <laughs> อาจจะได้อีกรุ่นหนึ่งก็ได้นะครับก็ เข้ามาดูกันนะครับสนใจอุดหนุนคันไหนก็ค่อยอุดหนุนถ้ายังไม่ถูกใจก็วันหน้ามาใหม่นะครับ วันหน้ามาใหม่นะครับ วันนี้อัปเดตสินค้าให้ดูประมาณนี้นะกลุ่มสี่สิบแรงทางนู้นนะครับสามสิบหกแรงก็อยู่ทางนู้นนะครับเดี๋ยวรีวิว ให้อีกคลิปนึงนะครับขอบคุณ เอฟ ซี ที่ติดตามขอบคุณ เอฟ ซี ที่ อุดหนุนทุกท่านนะครับเมื่อวานขายได้สองคันนะครับ เอฟ ซี อุตรดิตถ์นะครับ แล้วก็ เอฟ ซี เมืองเลยนะครับก็ขอบพระคุณมากๆครับรวยๆเฮงๆนะครับขอบคุณครับ